รายการ World of Speed สนับสนุนโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care นวัตกรรมเพื่อคนรุ่นใหม่ กลับมาชมกันต่อครับเกมเริ่มเข้มเข้มเข้มข้นขึ้นแล้วขนุนมาถึง S ที่ห้าแล้วนะหนุน
ลากยาวมาเลย S ที่ห้าตรงนี้ครับอันดับที่หนึ่งเป็นสมคิดสุภโกศลครับอันดับที่สอง
อ่า
ปริญญาโพสีครับหลังจากได้รับที่อันดับที่หนึ่งนะครับมาสอง S แล้วตอนนี้ก็ยังเกาะตำแหน่งที่สองไว้ได้ดีครับในเรื่องของคะแนนสะสมครับ
จะมีปนวัยอยู่เหมือนวัยนี่ขึ้นมาเป็นอันดับที่สามอันดับที่สี่นี่อภิชัยเต็งเลืองกิจมาเป็นอันดับที่สี่ที่ห้านี่เป็นของมนทิยาพงษ์กันยังติดโผอยู่
สิริชัยศรี
ยังติดโผอยู่
สิริชัยศรีพิมูลรัตน์จากขอนแก่นนี่อยู่ในลำดับที่หกโซน S ที่หกครับ
อืม
ก็ยังมีการก็เรียกว่าแชมป์เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนมือนิดนึง
อ่า
สมคิดสุภโกศลครับยังคงรั้งอันดับที่หนึ่งไว้ในขณะที่อันดับที่สองนี่เปลี่ยนครับอันดับที่สองนี่ไปเป็นของปณชัยอยู่หมื่นไวยครับ
อ้าวแม่ผู้พันของเราพันโทนิพนธ์สุขาพงศ์อยู่โน่นอันดับที่สิบเอ็ดนะครับถนนตอนนี้ไม่ติดโผไม่ติดโผกับเขาเลยนี่ใช่ไหม
ยัง ใช่ครับเพราะพันโทนิพนธ์สุขาพงษ์เองใน S ที่หนึ่งก็ไม่จบด้วยนะครับติดลมดิ้นไม่ขึ้นครับ
ไม่จบด้วย อ้าวมาดูใน S ที่เจ็ดกันนะหนุนครับใกล้แล้วครับใกล้ถึงโค้งสุดท้ายแล้วใน S ที่เจ็ดนี่อันดับหนึ่งก็ยังเป็นของรถหมายเลข
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองหรือยี่สิบห้า
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองครับถนน
ดาบสมคิดสุภโกศลยังรักษาตำแหน่งที่หนึ่งอันดับที่สองเป็นเปลี่ยนเป็นของปริญญาโพสีส่วนอันดับที่สามนี่เป็นปณชัยอยู่หมื่นไวยครับ
อ้าวสมคิดนี่ก็เป็นแชมป์กับแข่งขันแข็งออฟโรดโทฟี่จำได้ไหมล่ะนะหนุน
เนี่ยแหละครับหลังคาเขียวๆเนี่ยเกียงศักดิ์ดีหมื่นไวยครับวิ่งมากดนาฬิกาแล้วตรงนี้ครับ
โอ้โหโหดจริงๆนะ
โหนะ
โคตรโคตรโหดเลยวิ่งมากนในการเนี่ย ไกลมากเลยนะนนท์
คนขับ คนขับนี่อายุหน้าตอนนี้น่าจะเรียนม ห้ายังเด็กอยู่เลยสำหรับปณชัยอยู่หมื่นไวยครับ
เออ อ่า
ไอ S ที่แปดครับมากันไวนิดนึง S นี้ก็สนุกครับในเรื่องของคะแนนครับอันดับที่หนึ่งนี่กลับมาเป็นของดาบสมคิดสุภโกศลเหมือนเดิมครับ
อ่าแล้วก็อันดับที่สองนี่เป็นของปณชัยอยู่บืนไวโอสู้กันดีจริงๆครับนนท์ครับ
อันดับที่สามนี่ปริญญาโพสีครับจิมจีออฟโรดครับเป็นอันดับที่สามส่วนอันดับที่สี่มนทยาโพเงินทยานจากอันดับที่ห้าขึ้นมาเป็นลำดับที่สี่ครับ
โอ้โหมนทยานี่เกาะติดจริงๆครับที่ห้านี่เป็นของใครเอ่ยที่ห้า
ที่ห้าอภิวันชัยเต็งเรืองกิจจากทีมจีออฟโรดครับ
นะยังอยู่ยังอยู่ไม่ไปไหนครับยังติดกันอยู่เป็นกลุ่มนะครับกลุ่มนี้ครับ
ใน
โอ้โหสู้กันยิบตาจริงๆแลกกันคนละเอสจริงๆครับถนน
ต้องบอกว่าใน S ที่แปดนี่โหดเหมือนกันครับเพราะมีไม่จบการแข่งขันสองคันก็คือพันโทนิพนธ์สุขาพงศ์
โหด ครับ
แล้วก็รถของกิติศักดิ์พิศพิศวงนะครับส่วนรถของชาติชายจันกาจากชมรมตะเวนไพรสี่คูณสี่เท่ากับสิบหกไม่ได้ออกสตาร์ทครับ
นั่นแหละครับหมายเลขหนึ่งผ่านไปเมื่อสักครู่แวบแวบนั่นเป็นของพันโทนิพนธ์สุขาพงษ์เปียกระยองจังเกิลทีมครับ
อีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ไม่จบการแข่งขันด้วยเหมือนกันใน S นี้แต่ในขณะที่ S อื่นๆทำผลงานมาได้ดีครับอย่างอนุชาผ่านด่านนี่ S ที่สี่นะครับเข้ามาเป็นลำดับที่หนึ่งมีหนึ่งร้อยแต้มแต่คะแนนยังไม่พอที่จะไล่เกาะกลุ่มขึ้นมาได้ครับ
อ่า ก็ติดนู่นมาดีนเอฟไงมาดีนเอฟใน S ที่เจ็ดครับอนุชาผ่านด่านไม่ผ่านครับไม่ผ่านด่านครับไม่ผ่านตัวเองด้วย
โอ้โห ไม่ผ่านนะจมด่านครับ
ไปติดอยู่ด่านหนึ่งไปติดด่านน้องออนครับเลยไม่ผ่านใน S ที่เจ็ดนี่ครับอนุชาผ่านด่านครับ
ไปไป
โอ้โห
นี่นะตรงนี้ครับ
ไปเรื่อยเลยครับท่านนุน <laughs> โอ้สนุกสนานจริงๆครับที่กาฬสินธุ์นี่ สุดยอดครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่
ท่าน
จิวเล็กครับท่านฤทธิชัยแต่ว่าไทยไพศาลเล็กท่านเลยวันนี้เล็กท่านให้เลยนะครับขอบพระคุณ
แล้วก็ขอบคุณท่านพ่อเมืองกาฬสินธุ์ครับคุณสุวิทย์สุบงกฎครับก็มาในวันนั้นก็ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทุกภาคฝ่ายนะครับในหมู่ในผู้ชมในบริเวณของอำเภอนาควมอำเภอเขาวง
ครับ
นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มาร่วมการมาร่วมชมการแข่งขันในวันนั้นครับในศึกชิงแชมป์ภาคอีสานตรงนี้ครับ
โอ้โหแล้วก็ทางเจได้บอกว่าขอบคุณอีกหลายๆทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมเปียกระยองจังเกิลภูตมโฟไบโฟกาฬสินธุ์ชมรมตะเวนพายโฟไบโฟ บิ๊กตูมคาแคร์เลิงนกทายโสธรอย่างเงี้ย
ครับ
ช้างน้อยตกมันโอ้จะหนุนช้างน้อยตกมันไอ้ทีมใครนะช้างน้อยตกมันฮะ
แต่ช้างน้อยตกมันนี่คะแนนมาดีนะครับผู้ชมครับมนยาโพเงินครับมาเป็นลำดับที่สี่
มนทิยามน ขอนแก่นออฟอ่าขอนแก่นออฟโรดจิมจิปตทโคราชไฮวินแล้วก็จิมจิ
ครับ
แล้วก็
คนท่องป่าสกลนครยุทธหัตถีสุพรรณบุรีอึ้งง่วนไตก็มาครับ
ครับ
ละออไทยฮอกอย่างนี้ยอดดอยเชียงใหม่อย่างนี้โอ้ยมากันเยอะแยะจริงๆครับก็ทางผู้จัดครับคุณเจเล็กฤทธิชัยธวัชชัยไพศาลกราบขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยที่มาร่วมสนุกกัน
ครับ
ในศึกชิงแชมป์ภาคอีสานครับ
นี่ครับหมายเลขยี่สิบสองครับดาบสมคิดนะสมคิดสุภโกศลทีมจิ้มจิปตทจังหวัดอุบลราชธานี
ผลงานดีครับสำหรับสมคิดสุภโกศลนี่ เอส ที่หนึ่งนี่ เอส แรกนี่ก็เกาะกลุ่มบนมาตลอดมีพลาดไปในในช่วง เอส ที่สี่นะครับที่ลงมาอยู่ในลำดับที่สิบแต่ก็ตีตื้นขึ้นมาได้เรื่อยๆจนสุดท้ายจบเป็นลำดับที่หนึ่งและนี่หมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งพันโทนิพนธ์สุขาพงศ์สนามนี้ไม่ได้พกดวงมาด้วยครับผู้ชมครับ
ครับ ไม่ได้พกดวงครับอย่างที่บอกครับใน เอส ที่แปดก็ไม่เอ้ย เอส ที่เจ็ดไม่ผ่านดิน F ไปเหมือนกันครับ
ครับผมเปิดแล้วก็เปิดเกมเปิดผมเลยสำหรับพันโทนิพนธ์สุขาพงศ์นี่สังกัดเปียกระยองจังเกิลนะครับ ในสังกัดทีมเขาหมายเลขยี่สิบสองนี่กันครับเนี่ยนะครับ
ยี่สิบห้านี่คันนี้ยี่สิบห้ากับยี่สิบ
อ่ายี่สิบห้ายี่สิบห้านี่ปณชัยอยู่หมื่นไวครับ
อ่า
ปณชัยอยู่หมื่นไวอ่าสุกิคาริเบียนครับ เอ เจ สี่หนึ่งสามเซตเทอร์โบ
แล้วยี่สิบสองลักกี้ลักกี้แข่งรางวัลลักกี้พิมพ์จิมจิอุบัติอุบลครับก็ดาบสมคิดไงสมคิด
ครับ
<laughs> อ่าตัวเต็งตัวเต็งครับ
หมายเลขสิบสามนี่มนทยาโพเงินครับสนามนี้รักในส่วนของอันดับที่สี่ในรุ่นของคานแข็ง
อืม ครับ
ออกสตาร์ทมาได้ดีครับทำผลงานมาได้ดีเยี่ยมครับมีในช่วงของ เอส ที่สี่เหมือนกัน
ครับ
ผมว่า เอส นี้ทางน่าจะโหดนะเพราะมีหลายคนที่ไม่ผ่านเลยพี่โย
ไหนมนทิยาใช่ไหม
เอส ที่สี่นะครับ
อ๋อเอส ที่สี่ยากก็ก็หลายหลายคนก็ดินเอฟไปไม่ว่าจะเป็นอ่าอนุพงษ์เปลี่ยนมณีกุล
ครับ
แล้วก็มี
อภิวันชัยเต็งเรืองกิจก็ไม่ผ่าน
อ่าไม่ผ่านเหมือนกันครับ
ครับผมแล้วก็อีกหลายคันเหมือนกันคันที่ผ่านไปได้แต่คะแนนก็เรียกว่าเวลาก็หนักพอสมควรครับ
อู้แต่คะแนนเนี่ยหนุนเบียดกันจริงครับใครพลาดใครโดนเอางี้ดีกว่าใครพลาดใครโดนครับ โดน
เรียบร้อยครับ
มาผลการแข่งขันเป็นไงครับหนุนครับ
ใน ผลการแข่งขันในรุ่นของคานแข็งนะครับแชมป์ในสนามนี้ตกเป็นของดาบสมคิดสุภโกศลครับอันดับที่สองปริญญาโพสีอันดับที่สามปณชัยอยู่หมื่นวัยอันดับที่สี่มนทยาโพเงินและอันดับที่ห้าสิริชัยศรีวิบูลรัตน์ครับ
ครับนี่ครับนี่รองแชมป์คันนี้
ครับ
นี่เป็นรองแชมป์ก็คือปริญญาโพสีจิมจิอุบลราชธานีอุบลราชธานี แล้วกลับมาที่แชมเปี้ยนครับ
แล้วก็
มายืนทางงานใส่แว่นดำ
ดาบสมคิดสุภโกศลครับ
<laughs> ดาบสมคิดสุภโกศลไปเคลียร์ที่สระแก้วมาหรือยังครับรถเทรลเลอร์ <laughs> เคลียร์เรียบร้อยดาบบอกเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับพี่โยงครับนี่ครับแชมเปี้ยนของเราดาบสมคิดสุภโกศลกับเสกสรรภูมิศักดิ์ครับพีทีโฟร์มาทีมจิมจิอุบลราชธานีครับ
ครับผม นี่แหละครับเป็นแถว่หน้าทั้งหมดในศึกชิงแชมป์ภาคอีสานประจำปี
นี
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ก็จัดโดยคุณจิวเล็กครับวุฒิชัยธวัชชัยไพศาลครับ
เอา หกเจ็ดกรกฎาคมครับนิโตะ สาม เค Big Thailand Racing Car ครับเป็นการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ ที่แก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรีครับหนุ่มครับ
Pro Racing Series Thailand Championship สองพันสิบสาม ครับ และ Motorcycle Max Road Racing Championship สองพันสิบสาม ครับศึกชิงแชมป์รถยนต์และมอเตอร์ไซค์ครับวันที่ เจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตพัทยาครับ
Big Thailand Race Oil สาม เค Battery Autocross สองพันสิบสาม สนามที่สามครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
เป็นสนามสุวรรณภูมิครอสเซอร์กิตนะครับซอยข้างมหาวิทยาลัยหัวเฉียวครับ
ถูกต้องครับ ครับโตต้ามอเตอร์สปอร์ตครับสนามที่หนึ่งครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สนามสวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ตครับ
แล้วก็ Off-Road Trophy สองพันสิบสาม สนามที่สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ที่จันทบุรีตรงข้ามวัดโพธิ์ทองครับ
ครับแล้วก็ Thailand Super Series เลื่อนครับ
ครับตกลงว่าเลื่อนเดี๋ยววันกำหนดการจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งครับ ปิดท้ายด้วย พี ที Challenger ติ้งรถช็อปแดกคายแดกไบสองพันสิบสาม ยี่สิบสี่ สิงหาคมครับ ที่สนามติ้งรถช็อปครับ
แล้วก็ แล้วก็อย่าลืมนะครับครบรถครบเครื่องจบในที่เดียวดูกันเต็มตาเต็มคันเต็มพิกัดเต็มพื้นที่ครับหนุนครับ
Bangkok Imported Car Used Car Show มหกรรมยานยนต์นำเข้ารถมือสองครั้งที่ห้า ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ครับ
โอ้โห
ที่ Impact เมืองทอง
ที่ Impact เมืองทองธานีคือว่างานยุทธขาครั้งที่ห้านะครับหนุนครับอ่ะวันนี้เวลาเราหมดแล้วเราจะนำภาพมันๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมอย่างจุใจเลยเดียววันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานทั้งหมดต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้ผมชยพลมาคลาย
ครับ ผมมายาถึงสว่างครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ